โอเคต้องขออนุญาตกราบสวัสดีนะครับ อยู่กับช่อง Anou Gaming นะครับ เราอยู่กันในเกม Need for Speed Payback นั่นเอง โอ้เย รอบนี้ผมจะมาเล่นรถ ที่ผมอยากจะเล่นมานานแล้ว แล้วก็ไม่เคยเล่นในเกมนี้ด้วย นั่นก็คือ รอก่อนนะ <laughs> แต่เกมนี้ผมเล่นซ้ำๆมาก เล่นไม่รู้จักเบื่อ โอเค เลือกรถกันเลย ผมว่าจะเล่น hypercar เลย รถนี้ไม่เคยเล่น แต่เอาไว้ที่หลังนะ นั่นก็คือรถ ปากานี่ฮวยล่า BC นี่เอง โอเค เอามาขับกัน เลเวลน้อยจังวะ แพงก็แพงด้วย แพงสุดในเกมนี้ โอเค มาในเรื่องจูน เน้น top speed สูง เฮ้ย เสียงเครื่องยนต์โคตรเพราะ โอ้โห โคตรสวย มาเร่งเครื่องกัน เสียงใช้ได้ ขับไปเลย <coughs> คันคอนิดนึง โอเค ผมเห็นรถคันนี้ เขาเข้าใจกันผิดว่า เขาบอกว่ารถคันนี้เป็นซุปเปอร์คาร์ อันนั้นไม่ใช่ครับ มันคือ hypercar นั่นเอง มันไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์ครับ เห็นหลายๆคนก็เข้า เอ้ย หลายๆคนก็เข้าใจผิดกันเยอะมาก เข้าใจผิดเยอะจริงๆ ใครๆก็ว่าซุปเปอร์คาร์ แต่สำหรับผมมองแวบแรกก็ไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์ละ รูปทรงแปลกๆ มันไม่ค่อยเห็นตามท้องถนนเท่าไหร่ ไม่ค่อยจะเห็นมากกว่า โอเค กูขับเล่นอะไรของกู คนไม่เคยขับก็อย่างนี้แหละ ไปแต่งรถกันเลย ผมว่าจะเล่นแบบเดิมๆของมันนะ แต่ไม่ดีกว่า อ่ะ เอาค่ายนี้แล้วกัน กระจกรถ ผมไม่เปลี่ยนนะครับ ใส่ไป ชุดแต่งรถคันนี้อาจจะไม่เยอะมาก ก็เพราะว่าเป็นรถไฮเปอร์คาร์ไง อะไรวะ อยากจะได้แบบนี้วะ <coughs> ซึ่งผมไม่ใส่ เอาอันเดิมนี่แหละ เอาแบบนี้ ผมไม่เปลี่ยนแล้วกัน อ้าว มาในเรื่องป้ายทะเบียน เอาแบบนี้ดีกว่า เอาแบบนี้ เออ ใส่ไปเถอะ ยังคิดอะไรไม่ออกว่าจะใส่ชื่ออะไร มาในเรื่องของล้อแม็กกัน สลับมาด้านนี้ดีกว่ามันจะได้เห็น ผมไม่ใส่แล้วกัน มันไม่เข้ากันเลย สีเขียว ผมว่าผมปล่อยสีเดิมดีกว่า ผมว่าจะเลือกขายรถทิ้งไปหน่อย ไม่ใช่คันนี้ โอเคผมรู้แล้วจะขายคันไหน ลาก่อยนะแลมโบ ขายถูกมากไอ้เหี้ย ไป ไม่เสียดายหรอก เล่นมาเบื่อแล้ว โอเคมาทดสอบความเร็วกันหน่อย อย่าลืมนะว่ารถคันนี้ไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์แน่นอน เห็นหลายๆคนเข้าใจผิดกันเยอะจัด เบิ้ลเครื่องหน่อย ออกตัวแบบไม่เบิ้ลเครื่องนะ รถคันนี้ไม่ใช่รถขับสี่นะครับคุณผู้ชมอันนี้มันเป็นรถขับเคลื่อนโดยล้อหลัง ไม่ใช่รถขับสี่แน่นอน ในชีวิตจริงจะมีใครเอามากล้าเอามาเหินวะ รถคันนี้ในบนโลกเนี่ยมี5คันหรือเปล่า ไปร้านของแต่งเลย อย่างว่าแหละในเกมเนาะมันอิสระ ผมเล่นมาแต่ละครั้งผม ไม่ได้รีวิวรถเลย โอเคซื้อไป มันถูกแท้ สุ่มกาซากันเลย ระบบที่เกลียดและก็ไม่เกลียด บอกไม่ถูก ใส่ไป เราจะไปแข่งสนามไหนวะรอบนี้ ขอเลือกดูสนามก่อน10 กิโลก็ถึงไหม อ่ะกูท้า รถในนี้กูแรงสุด ไม่ต้องพูด ขยายมุมกล้องหน่อย พวกมึงก็แค่ซุปเปอร์คาร์นั่นแหละ ก็แค่ซุปเปอร์คาร์แล้วก็ sport car นั่นเอง รถพวกมึงก็แค่ซุปเปอร์คาร์ จะมาสู้ไฮเปอร์คาร์กูได้ไง รถคันนี้อัตราเร่งอาจจะสูญเสียหน่อยนะ เพราะว่ามันไม่ใช่รถขับสี่อยู่แล้ว
Gotta keep it up.
ออกตัวได้ช้า แต่จะแลกด้วยกับ top speed เลี้ยวได้ดีมาก จบ ไม่ถึง2 นาที ท้าไปก็เท่านั้น ได้อะไรมา อ่ะ กูใส่ไป ล้างรถหน่อย ไปอีกสนามหนึ่ง รอบนี้จะแข่งในเมืองไหม โอเค บนถนนนี้ไม่เคยแข่ง เห็นว่าเขาบอกว่ารถคันนี้ทำวัสดุมาจากคาร์บอน ซึ่งก็ใช่ด้วยคาร์บอนจริงๆ แต่ข้อดีของคาร์บอนก็คือมันลดน้ำหนักของรถได้ดีมาก ผมอยากให้คุณผู้ชมดูดีๆนะว่าเวลามันออกตัว รถมันจะเกิดอะไรขึ้น เอาใหม่เอาใหม่ ผมจะให้ดูดีๆนะ เวลารถมันออกตัว รถมันก็จะส่าย เลี้ยวไปทางอื่น แต่ก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ ไม่ละกัน ห้ามซน ใครจะไปไหว ไป
Let's do this.
เออว่ากูลืมเบิ้ลเครื่องนี่ว่ะ ลืมเบิ้ลเครื่องเสยออกตัวได้ช้า แต่ไม่ต้องไปกลัวหรอกแค่รถซุปเปอร์คาร์ พวกนี้ ซุปเปอร์คาร์กับ sports car นั่นแหละ ชนแม่งเลย
Ain't over yet.
อ้าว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 ไอ้เหี้ย ขับแบบไม่กลัวตาย ไอ้พวกนี้มันขับแบบไม่กลัวตาย อยู่ที่7อยู่ รถคันนี้อาจจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะเพราะว่า มันเป็นรถในสนามไง มันไม่ใช่รถบนท้องถนน มันไม่เหมือนบูกติจีรอนนั่นแหละ รถคันนี้มันแพงกว่าโคนิเซกอีก รถโคนิเซกมันเน้น top speed ล้วนๆ อันนี้มันไม่ได้เน้น top speed หรอกมันเน้นมาตรฐาน มันเป็นรถในสนามไง
All right, time to make losers of you all.
ไอ้เหี้ย ไปชนขอบทางอีก ทางตั้งกว้างชนได้ไง อ้าว กูจะไหวไหมรอบนี้ลุ้นดู แต่กูว่าไหว
Come on.
โอเค ดิฟเข้าโค้งได้สวย มึงก็แค่ออดีเท่านั้นอ้าว ระวัง ไปตาย ไอ้เหี้ย
Watch it.
อะไรวะ เหลือ4 กิโลครึ่ง กูดูแล้วกูไม่เป็นมิตรกับไฮเปอร์คาร์แน่ๆเลย
Running out of time here.
ไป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 2 กิโล ไป รู้สึกซ้ายกว่าฟอร์ดมาแต่งกูวะ ไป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  ไปไป ไปไปไปไอ้เหี้ย
I knew I could pull this off.
อ้าว เฮ้ย กูที่หนึ่งหรือที่สอง ปกติที่หนึ่งเราก็จะได้การ์ดนี้นะ โอเค ใส่ไป สรุปกูที่หนึ่งเหรอ ให้คุณผู้ชมย้อนดูเองแล้วกันนะ ตกใจจริงๆ ไอ้เหี้ยกูที่หนึ่งจริงหรือเปล่า หรือว่าเกมบั๊กกันแน่ หรือว่าหน้ารถวะ หรือว่าหน้ารถเรามันยาว จบเลย ไฮเปอร์คาร์ รถตั้งแพง ราคา3 ล้าน ดอลลาร์ 3 ล้านดอลลาร์จริงไหมวะ ขอ search ดูดิ โอเค ไปดูมาแล้ว มันราคาประมาณ3,500,000 ดอลลาร์นี่เอง ไม่รวมภาษีในไทยในลาวนะ โอเค ต้องขอไว้จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับเกม Need for Speed Payback เอาไว้เจอกันเกมต่อๆไปนะครับ หวังว่าผมจะมาเล่นเกมไหน ก็รอติดตามได้เลย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ผมขอไปก่อนละ บ๊ายบาย